มามาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ตำส้มบักฮุ่งจ้า โอ้คือหลายแท้ เออตำส้มบักฮุ่งคือหลายกระดอกกระเดียแท้ประชดบ่นี่แม่ค้านี่ฮะ อู้หลายกระดอกกระเดียมาพี่น้องมา ข้าวเหนียวจ้า นี่ ไก่ย่าง ไม้ 15 บาทเด้อนี่
ไก่ปิ้ง
ไข่ มามามากินนำกัน อันยายไปโรงพยาบาลมาจ้ะพี่น้องพาตาไปหาหมอมาหมอนัด อุ้ยหมานแท้ๆหมอให้ยามาหลายหลายพี่น้องหมานยังวะ <laughs> ได้กับข้าวมาพร้อมมากินมามามากินนำกันเด้อพี่น้อง
เจ้าว่าข้อยเส้นใหญ่ปานใดหมอนัดไปหาน่ะ
<laughs> หมอนัดบอกว่าหมอนัด ไปถึงโอ้ยฟุกพี่น้องเอ้ยทั้งเบาหวานความดัน
โอ้ย
<laughs> ทั้งอิหยังนะ ไขมันโอ้ยฟุกเนาะหมานว่ะ
ไผ โธ่
<laughs> สะพายยามาซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เส้นบ่ใหญ่บ่นัดดอกเด้หมอ
มามามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หายากนะหมอนัดน่ะคนเส้นใหญ่เด้
ก็เล ย แวะซื้อกับข้าวมา อุ้ย นี่พี่น้องไม้บักใหญ่มากินนำกันเด้อจ้าอันนี้หมูจ้า อันนี้หมูปิ้งหมู
อืม
อันนี้ก็ไม้ละ15อันนี้ก็ไม้ละ15มามากินนำกันพี่น้องมามาแซ่บๆเด้อ ตากินแซ่บไหมตา
อืมตำส้มแซ่บบ่
นี่
อืม
ลองดู ข้าวเหนียว
อืม ข้าวกะละมังหนึ่งสิเบิดเหรอ
โอ้ 5 บาทถุงบักใหญ่นึงข้าวเหนียวก็ได้ บ่แพงปานใดดอก มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อป้องปายเมื่อสุขุสุขคนจ้า
ดู
ยายตาพาเพลินจ้า
เบิ่งเป็นหยังทั้งไข่ทั้งบักม่วง
<laughs> ทั้งไข่ทั้งบักม่วงจ้าเด้อ
อืม ทั้งตำส้ม
โอ้ยน่าแซ่บเลยเนาะ โอ้ใส่กระเทียมกับบ่แกะเนาะแม่ค้าก็ได้
เอา ขี้คร้านแกะเปียกเนาะ
แซ่บ
อืม กินคำใหญ่ๆมันยังสิแซ่บอืม
โอ้น่าแซ่บพี่น้อง
อืม
มา โอ้ไก่ย่างเขา แซ่บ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  แซ่บ
อืม ขนาดบ่มีแขวกินถั่วเพิ่นก็เพิ่น
แซ่บนะ
อืม หิวหลาย
แซ่บ
ยังบ่ได้กินข้าวอิ่มนี่สิกินยาบ่เนี่ย
โอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะกินต่อจ้ะ เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ
ไปกินต่อ
มา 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 มา
ไปกินต่อตัวมันจะตอดปาก
ขอบคุณหลายๆ จ้า
ไปกินตัวต่อมันจะตอดปากเอา